สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณยายสตอรี่ ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวความรู้สาระ และข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและผิวพรรณไว้ในช่องนี้ค่ะ ในวันนี้คุณยายมีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าการว่ายน้ำเนี่ยดีและมีประโยชน์อย่างไรนะคะ การว่ายน้ำช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและบริหารหัวใจนะคะ การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก อีกทั้งการว่ายน้ำยังสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย เสริมสุขภาพที่ดี ช่วยให้ผ่อนคลายจากความเครียดที่ต้องเผชิญในแต่ละวันด้วยนะคะ การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำ แรงต้านทานในน้ำที่มีมากกว่าในอากาศ 10 เท่าค่ะ ทำให้การว่ายน้ำสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้น และให้ผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่คุ้มค่า ช่วยให้หัวใจแข็งแรงนะคะ การว่ายน้ำทำให้หายใจแรงและเร็ว ซึ่งจะทำให้หัวใจสูบฉีดโลหิต และโลหิตไหลเวียนดีค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยกระชับกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงและแข็งแกร่ง ทั้งกล้ามเนื้อลำตัว กล้ามเนื้อช่วงไหล่ และต้นขาด้านหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณประโยชน์จากการว่ายน้ำนะคะ ว่าช่วยอะไรได้บ้าง ข้อที่1นะคะ ช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดี หัวใจทำงานดีขึ้นค่ะ ข้อที่2นะคะ ช่วยเผาผลาญไขมัน ลดน้ำหนัก แต่ต้องว่ายน้ำอย่างต่อเนื่องสัก 15-20 นาที และว่ายเป็นประจำทุกวันนะคะ ข้อที่3ค่ะ ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงโดยไม่มีอันตรายต่อข้อต่อ ถนอมข้อต่อนะคะ ลดอาการปวดข้อสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ข้อที่4นะคะ ช่วยบริหาร ช่วยยืด ช่วยเหยียด กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่5นะคะ ช่วยบริหารให้ข้อเคลื่อนไหวได้มากขึ้น ช่วยป้องกัน รักษาสภาวะข้อยึดติดด้วยค่ะ ข้อที่6ค่ะ ช่วยให้นอนหลับง่าย เพราะเมื่ออวัยวะทุกส่วนได้ออกกำลังกาย จิตใจผ่อนคลายหายกังวล จึงช่วยให้หลับง่ายหลับสบายค่ะ นี่ก็คือคุณประโยชน์ของการว่ายน้ำนะคะ ว่าดีและมีประโยชน์ยังไงบ้าง ช่วยให้สุขภาพร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายขออนุญาตไปว่ายน้ำต่อนะคะ สวัสดีค่ะ